รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ถ้าเราไม่รู้จะภาวนาบทไหน ไม่มีคาถาภาวนาหลับตาแล้วนึกถึงหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อเปรียบเสมือนว่าเป็นผูกลาของเราไว้ให้เปรียบเสมือนว่าหลวงพ่อเปิดลูบศีรษะของเราแล้วเป่าหัวเราเหมือนหลวงพ่อเปิดให้พรนะครับ ให้นึกถึงแบบนั้นก็ได้นะครับให้บังเกิดนะครับในจิตในนิมิตของเราแล้วความเป็นมงคลจะบังเกิดนะครับความเป็นมงคลจะบังเกิดนะ แต่ถ้าบางคนมีองค์ภาวนาเราก็ภาวนาไปนะ พอแผ่ก็ภาวนาหรือ ก็ได้นะ พอเสือสมิงเสือนะแล้วก็จะภาวนาพยัคฆ์โอพยัคฆ์อาลุลุลุอะไรก็ภาวนาไปนะอนุมานภาวนาอนุมานะอนุมานะอะไรภาวนาไปนะแดงเกดำดื้อภาวนาได้ครับนะภาวนาได้ตลอดเลยนะผมคิดว่าครูบาอาจารย์คงปฏิทินให้กับเราทุกคนนะครับเป็นองค์ภาวนาแต่ถ้าเราไม่ภาวนาให้เรานึกถึงหลวงพ่อเปิ่นเป็นสังฆานุสติให้หลวงพ่อเปิ่นมาบังเกิดในนิมิตในจิตของเรานะครับนะ ให้บังเกิดในนิมิตในจิตของเรานะครับแล้วความเป็นมงคลก็จะมาบังเกิดกับเราทุกคนไม่ใช่ว่าของจะขึ้นทุกคนไม่ใช่นะครับแต่ความเป็นมงคลมันจะมาเกิดขึ้นกับเราทุกคนครับพี่น้องนะระวังแถวกลางด้วยครับสงสัยจะมาแรงนะ ทั้งเสือทั้งหนุมานเจ้าหน้าที่จำให้ดีนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับมาแล้วครับระวังด้วยนะ แบบนี้เสือนะครับจำให้ดีนะเอาลิงลมหนุมานมาแล้วนะอนุมานะอนุมานะภาวนาเลยครับนะ จนจิตสงบแล้วเราก็พอนะภาวนาไปเลยเอาตบมือเรียกพวกไปด้วยแต่ไม่ได้มาตัวเดียวนะ